มาเบิ่งถั่วฝักยาวเด้อจ้า ถั่วฝักยาว อันนี้ฝักสั้นนะ บางทีก็ฮ้องว่าข้าวผีแม่นบ่ อันนี้ฝักยาว ฝักยาวเขียว จะเป็นสีเขียวเลย แต่ก็ซับอยู่ ฝักใหญ่คือเดียว ใหญ่ยาว ฝักยาว อันนี้ฝักยาวโม้ง อันนี้ฝักสั้นแล้วจะเป็นพวกถั่วพุ้ม ถั่วพุ้ม อันนี้ฝักยาว ถั่วฝักยาวโม้ง โม้งคัก โม้งคัก โม้งแหน่ อันน่ะ โม้ง ยาว ยาวสมชื่อแต่ว่ายาวยาว อันนี้สีเขียว สีเขียว สีโม้ง กำลัง กำลังเป็น กำลังเป็นมะ กำลังออกมะ ว่าปุเว้น ปุเว้นได้ฮอดเวลาออกมะแล้ว อันนี้สี สีเขียว สีโมง เดี๋ยวไปเบิ่งไอ้ มาได้อีกแบบหนึ่งก็เป็น สี สีออกแดงแดง แดงเข้มก็ได้ แดงไม่เข้มเลยนะ นะ แดง คล้ายๆสีโมงคือเดียวล่ะ สีโมง สีเข้ม ถั่วฝักยาว ถั่วแดง บางคนเขาว่าถั่วโมง แล้วแต่ แล้วแต่ทางบ้านเพิ่นมักของแบบเลย อันที่มันถือตองบ่ จักเด้อ ถือเจอแล้วแม่นเอาเลยแม่นบ่ เอาถือเจอ ถั่วฝักยาว อันนี้มันจะเป็นสีขาว สีขาวพันเนื้อ ยาวคือเดียว ยาวยาว ยาวยาว ยาวอีหลี อันนี้แหละเนื้อหลาย ตำแซ่บ พัน พันนี้ เห็นบ่ เก็บ เก็บได้เลยซ้ำนี้ เพราะว่าแค่แม้มันได้ มี มีปิด เท่าไหวขนาด เท่าไหว แต่มันแซ่บ ตำแซ่บ ตำแซ่บเนื้อหลาย แซ่บทุกพันละ แซ่บทุกพันเลย นะ เติบไว เติบไวขนาดย้อยยำยางอะนะ คักเด้ฮะ ปุแล้วได้กิน ผลผลิต ผลผลิตเจ้าของใครแน่ โซนสาวผู้ไทยอุ่นไอรัก ผู้ไทยการ์เด้น โซนออร์แกนิกหลังบ้านด้วยจ้าฮะ ส่งโซนปลอดสารพิษ ปลูกเองกินเอง ตำกินจนยึ้งท้อง ไส้เขียวเลยจ้ะเพอ อันนั้นมาคิดก็ดี เดี๋ยวเก็บมาคิดไปกินกับมัมก่อน มัมเป็นแล้ว นะ มาคิดเอายาวๆ แต่ว่าเผ็ดอยู่ พันนี้เผ็ด แต่มีแม่นเผ็ดแต่ก็ได้ แต่ก็ถือว่าคักอยู่ เก็บไปซื้อตำโทพร้อม อยู่ดีมีแฮงเด้อจ้า ฉัน สวัสดีนะคะ